Hier bleibt ihr Leben wie hier, vernünftig leben. <laughs> Vernünftig leben, zufrieden. Nicht reich, nicht arm, aber satt. Schlafen gut, essen gut. Mein Mann auch noch gut.
Ja, ich weiß.
<laughs>
Das ist deine Abwehrstelle.
สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้มาเก็บกูดเบอรี่กันนะคะแฟนยายตัดกิ่งแก่ๆทิ้งนะคะ <laughs> เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น พี่หมื่นมาเก็บได้เต็มกระป๋องเลย <laughs> Ich gerade ich habe gesagt gerade auch gesagt mein Mann schon einer Eimer voll gepflückt.
Ja, ja.
Fleißig ขยันขยัน <laughs> บอกเขาว่ายายเล่าให้ FC ฟังว่ายายเพิ่งตื่น <laughs> แฟนยายเก็บได้เต็มครุแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนี่มันไม่เยอะหรอกเพื่อนๆ เห็นไหมแฟนยายตัดออกไม่เคยตัดหรอกมันแน่นเกิน เดี๋ยวยายจะไปเอาเขี้ยวมาเกี่ยวแถวนี้ออก ไปเอาถุงมือก่อน นี่แต่ก็ไม่ต้องการเยอะหรอก เยอะไม่เคยเก็บหมดสักทีหรอกเพื่อนๆเนาะเก็บแค่พอกิน ปีที่แล้วก็เก็บได้กระป๋องหนึ่งนะแอบถ่ายแอบถ่ายอย่าบอกเขานะ <laughs> เห็นตอนถ่ายแล้วไม่เป็นไร <laughs> นี่นะคะ ตัดออกให้มันโล่งๆ อันนี้ปลูกแบบขุดๆถมๆทิ้งไว้เลยนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ปลูกมายายยังไม่เคยทำอะไรเลย เก็บอย่างเดียว <laughs> นี่มันอันนี้มันแน่นเกินน่าจะโอ้6-7 ปีแล้วแหละเนาะมันแน่นเกินเนี่ย ดูดินี่ไอ้ที่ยายยังไม่ตัด แฟนยายตัดไปมั่งเลยนะ ตัดไปข้างบนเนอะตัดออกให้มันโล่งๆ แต่ก่อนเรามีแบบเขาเรียกอะไรนะต่อกิ่งนะต่อกิ่งมันก็จะมีข้างล่างแค่ต้นเดียวแล้วข้างบนมามันก็เขียเนี่ยมีอยู่ตรงนี้ถ้าใครจำได้ มีปกติมีอยู่3หรือ4ต้นไม่แน่ใจแล้วก็ตายไปหมดเหลืออยู่ต้นเดียวตรงนี้เพิ่งตายปีที่แล้ว ถ้าใครได้ดูคลิปยายนะแบบว่ามันเป็นต้นเดียวแล้วมันขึ้นมามันก็เป็นพุ่มข้างบนนะแบบนั้นอะเก็บง่ายแต่ว่ามันอายุไม่ยืน อันนี้อายุยืน <laughs> แต่ว่าเก็บยากเห็นไหมนี่นี่นี่มันเลื้อยมาเดี๋ยวยายจะขุดไปปลูกที่อื่น มันเลื้อยมามันมาติดรับไอ้รูบับยายหมดแล้ว ดูการรูบับยายเพื่อนๆโอ้ยนี่เดี๋ยวจะลองเก็บกินอีก มันน่าจะได้นะเนี่ยมันยังอ่อนๆอยู่ จริงๆมันหมดเวลาแล้วเหมือนหน่อไม้ฝรั่ง แต่ว่าปีนี้ฝนตกเยอะ มันก็เลยขึ้นมาใหม่ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้เนี่ยมันมาขึ้นเอง ดูดิลูกเบลอเบลอเลยนี่ เนาะ เดี๋ยวยายจะลองขุดไปปลูกที่อื่น เดี๋ยว เนี่ยตั้ง3ต้น1 2มันก็ขยายรากมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนี่เนาะ มันมาชิดระบาบามันมาชิดรูบับเกิน นี่คอยดูปีหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอลุ้นกัน ตัดกิ่งออกหน่อย ไปตัดตรงโน้นอีก แฟนยายไปทำที่อื่นละ ไปเลื้อยต้นไม้ของเขา ไปเลื้อยต้นแอปริคอต ที่กิ่งมันตายเนาะ มาเดี๋ยวยายก็ตัดก่อน นี่นะคะเสร็จแล้ว ยังไม่ได้เก็บนะแต่ว่าตัดออก นี่ลงแล้วทีนี้ นะนี่เดี๋ยวยายจะเล่าให้ฟังง่ายๆเลยทีนี้ถ้าอยากปลูกอีก แต่ว่าแค่นี้ก็เยอะแล้ว นี่ที่ยายบอกว่า ตรงโน้นตั้งหลายต้นน่ะ น่าเสียดายมันไปติดกับไอ้รูบับเนาะนี่ ตรงนี้มันเป็นคุยหนูใช่ไหมหนูมันมาขุดรูตรงนี้ แล้วมันมาถมดูดิเนี่ย ง่ายๆเลยถ้ายายอยากปลูกอีกเนี่ยเหมือนองุ่นเลย เอากิ่งลงไปแล้วก็เอาดินทับเขาก็ขึ้นรากเห็นไหมนี่ ยาย นี่ดูดิเพื่อนๆนี่เห็นไหม รากอย่างงามเลยนี่ อย่างงามเลย พอดีเขาลงไปในดิน แฟนยายมาคนนี้ถามก่อนจะปลูกไหมเนี่ยไปขุดถมทิ้งไว้ที่อื่น ดูดิรากยังสวยเลย นะมาเดี๋ยวยายเขาเก็บก่อนแฟนยายมาแล้ว ดูกิ่งนี้เพื่อนๆ <laughs> ดูกิ่งนี้ ดู นี่ แฟนยายมาแล้วเดี๋ยวแฟนยายเก็บพวกนี้ยายจะเก็บในต้น อ้ายกิ่งนี้ดู มัน เยอะมากเลยนี่ นะ แฟนยายมาเก็บเลย เดี๋ยวยายจะเก็บในต้น มาเดี๋ยวมาเก็บกัน ยังไม่รู้ก่อนนะว่ายายจะทำน้ำผลไม้หรือว่าจะแช่ก่อนดูก่อนก่อนอื่นเขาเก็บไปก่อน ทำแยม เอ๊นี่ essen essen pflücken นี่อะไร essen
Schmecken aber gut jetzt.
แฟนบอกว่าไม่ใช่ไม่กินหมดนะเก็บเก็บยายว่าเขาบอกว่าอร่อยดีตอนนี้อร่อยดี มันสุกเต็มที่แล้ว สุกเต็มที่แล้วเยตาไม่กิน <laughs> เยตากินตอนเขียวๆ Wahnsinn, Vögel, ne, heute. Weil keine Sonne, dann viel Vögel.
Ja.
Aber jetzt wird langsam schwül, warm. Du mit Jacke. <laughs>
Ja,
So kalt.
früh war es kalt und jetzt bin ich verschwitzt und jetzt Jacke ausziehen ist nicht gut.
Ja, jetzt.
Weil du verschwitzt, dann erkältest du dich.
ตอนเช้าอากาศเย็น ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว แฟนยายบอกว่าเขาร้อนอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ถอดเสื้อออกเพราะว่า เดี๋ยวป่วย ตอนเช้ามันเย็นแล้วตอนนี้เหงื่อแตก พอมาถอดเสื้อออก มันก็จะเป็นยังไงอะมันจะหนาว ก็เลยไม่ถอด โอ้โห นี่ โอ้นี่ดู มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
Die verkaufen, jetzt kannst du billig Geschäfte kaufen da.
Will ich nie. Ihr bleibt, ihr leben wie hier, vernünftig leben. <laughs> Vernünftig leben, zufrieden. Nicht reich, nicht arm, aber satt. Schlafen gut, essen gut. Mein Mann auch noch gut.
Ja, das hättest du an erster Stelle sagen müssen.
<laughs> แฟนยายบอกว่าเออเรด
Ja, wenn du Probleme hast, kannst du wirklich schlecht schlafen. Ne?
เดี๋ยวยายเล่าให้ฟังเลย เมื่อกี้พูดถึงแฟนเรื่องที่เมืองไทยนั่นแหละว่าแกดู YouTube ที่ไหนไม่รู้ที่เมืองไทยนั่นแหละบอกว่า ตอนนี้มันเดือดร้อนกันไปหมดนะบางคนก็อยากขายร้านถูกๆแฟนยายบอก อะไรนะ ยายถ้ายายจะซื้อเหมือนกับว่าพูดเล่นอะนะ คุยคนขายร้านถูกๆยายบอกยายไม่ซื้อหรอกยายอยู่แบบพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว กินอิ่มนอนหลับแค่นี้ก็พอแล้วว่างี้ สามีก็ดี <laughs> ว่างี้ เขาก็ใช่ใช่ใช่ กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วแฟนยายก็บอกนั่นแหละถ้าคิดมากก็นอนไม่หลับนะนอนไม่ค่อยหลับ นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆนะนี่ ลูก วันนั้นเก็บก็ตัวเคอเรนต์ผสมตัวนี้ มันจะนิ่มกว่านี้อันนี้มันจะออกเปลือกมันจะออกหน้าหนาแข็งๆหน่อยเนาะ ความอร่อยความอันนั้นก็ ยายว่าเหมือนเสาวรสนะ <laughs> แต่ว่าไม่เปรี้ยวเท่า เสาวรสหรอก เอาเปลือกมันจะหนาหน่อย ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ10 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวขอไปทำกับข้าวกินก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อันนี้ยายก็ยังไม่รู้เลย ก็ไปล้างๆแช่ไว้ก่อน แล้วยายจะ แบ่งอีกนิดหนึ่งยายจะไปทำแยมผสมกับ กากของสตรอเบอรี่ยายจะทิ้งก็เสียดายที่ยายดองเหล้านะ จะลองทำดู เอากากสตรอเบอรี่ผสมกับไอเนี้ยทำแยม ลองทำดู เนาะเพราะว่ามันมีกลิ่นเหล้าอยู่ในสตรอเบอรี่นะแต่มันก็ไม่แรงหรอกก็ เสียดายสตรอเบอรี่เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไป ทำแยมผสมกันหน่อยเดี๋ยวลองดูนอกนั้นยายก็ล้างๆแช่ไว้ก่อน ไว้ทำน้ำผลไม้จะเป็นน้ำผลไม้สดหรือว่าจะเอามานึ่งก็รอดูก่อนนะ ถ้านึ่งยายจะนึ่งผสมกับเคอเรนเดี๋ยววันหลังคิวต่อไปคือ เก็บเคอเรนนะคะเคอเรนสีแดงคิวต่อไป พวกนี้หมดแล้ว เนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะดูเนี่ยแกนตะวันยายจะขุด ปีหน้าจะขุดไปขุดถมๆไว้ที่อื่นตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นที่ ล่อหนูหนูชอบหน้าหนาวเห็นไหม ตรงนี้ยายดักได้เป็น20 ตัวแล้วมั้งหนูอ่ะ ไม่มีแดดนะพรุ่งนี้แดดดีพรุ่งนี้จะซักผ้าอีกแล้ว